ท่านอ้นชมงาน 101 ปี พระราชวังพญาไท เพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 6 เมื่อเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 16 มีนาคม ท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ เดินทางไปร่วมงาน 101 ปี พระราชวังพญาไท ซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ ยามค่ำคืน ณ พระราชวังพญาไท โดยทางมูลนิธิ อนุรักษ์พระราชวังพญาไท ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ได้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองพระราชวังพญาไท ครบรอบ 101 ปี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระคุณูปการของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเปิดให้ชมในวันนี้เป็นวันสุดท้าย ท่านอ้นวัชเรศรได้นุ่งโจงกระเบน เข้าร่วมชมนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน ที่ได้จัดขึ้น ให้สัมผัสความงามในโซนต่างๆ อาทิโซนการฉายภาพแสงกับงานออกแบบภาพเคลื่อนไหว ร่วมกับการแสดงศิลปะ สถาปัตยกรรม เปรียบเสมือนอาคารทรงสูง หน้าพระที่นั่งพิมานจักรี บอกเล่าพระราชกรณียกิจ และพระปรีชาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และบทพระราชนิพนธ์ด้วยเทคนิค projection mapping ต่อด้วยโซนที่ 2 นิทรรศการจัดแสงและไฟและดนตรีที่มีความงดงาม สถาปัตยกรรมแบบไบเซนไทน์ ณ พระที่นั่งเทวราชสภารม โซน 3 สัมผัสความระยิบระยับ รับแสงแห่งอุโมงค์ บริเวณโถงทางเข้า ความยาว 20 เมตร มีเทคนิคการแสดงไฟ สะท้อนผ่านเงากระจก ให้มีมิติ ถ่ายทอดพระอัจฉริยภาพ และพระราชนิพนธ์ล้นเกล้า รัชกาลที่ 6 พระปรีชาสามารถ ด้านวรรณกรรม และกวีนิพนธ์ ภายในห้องทานกำนัน หรือห้องรับแขก ได้นำวรรคทองจากบทพระราชนิพนธ์ อาทิ วิวาหาพระสมุทร โครงภาษิตนักรบโบราณ โครงสยามนุสติ โรเมโอ และจูเลียต วานิช วานิช มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบภาพเคลื่อนไหว กับเทคนิค projection mapping อันสวยงาม ต่อด้วยความงามยามยนต์ ทางเสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่ชั้น2พระที่นั่งพิมานจักรี โซนที่ 4 Projection Mapping Lighting Installation ได้สัมผัสกับพลังแห่งพญามังกร ประติมากรรมพญามังกร ชูวชิราวุธมกร หรือมังกรคืองูใหญ่ นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของจอมจักรพรรดิแล้ว ยังเป็นตราประจำปีมะโรง นักษัตริย์ซึ่งเป็นปีพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 6 ด้วย สวนรื่นรักมัทนา สวนโรมัน เป็นส่วนของพระราชอุทยานประจำพระราชวังมาตั้งแต่แรก รัชกาลที่ 6 ทรงวางผังตามแนวคิด การออกแบบพระราชวังในยุโรป กลางสระมีประติมากรรมรูปพระวรุณ หรือพระพิรุณ เทพเจ้าแห่งน้ำและสายฝน นอกจากนี้ยังได้ชมการแสดงวิจิตรจินตนาการ มันทพาธา ตำนานดอกกุหลาบ ที่วรรณคดีสโมสร ยกย่องให้เป็นยอดของบทละครพูดคำฉัน มาดำเนินเรื่องในชุด แสงสิเนหา นาแรกรัก พร้อมสวนกุหลาบจำลองจำนวน 2,466 ดอก เพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องมันนภาธาสำเร็จในพ.ศ. 2466 ณ สวนโรมัน ต่อจากนั้น ท่านอ้นได้เข้าชมส่วนที่ 5 Lining Installation พื้นที่ต่อจากสวนโรมันด้านเหนือ เคยเป็นส่วนของสวนดุสิตธานี เมืองจำลองที่รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเพื่อให้สร้างขึ้น เพื่อให้ข้าราชบริพารทดลองเรียนรู้การปกครองท้องถิ่น และระบอบประชาธิปไตย ปัจจุบันเป็นที่ตั้งอาคารสมิธสโมสร ต่อด้วยส่วนที่ 6 Lighting Installation ใช้เทคนิคย้อมไฟใส่ต้นไม้ บริเวณสวนหย่อมตามเส้นทาง ไปสักการะพระนาคปรก และพลังเมตตาท้าวหิรัญพนาสูรพื้นที่ทิศเหนือของหมู่พระที่นั่ง ยาวไปจรดคลองสามเสน ซ้ายมือมีหอพระพุทธรูปนาคปก พระมหานาคชินวร วรานุสรณ์มงกุฎราช เป็นพระพุทธรูปประจำพระราชวัง ถัดมาเป็นศาลท้าวหิรัญพนาสูรรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เมื่อพ.ศ. 2465 เชื่อกันว่าท้าวหิรัญเป็นอสูรชาวป่าใจภักดี คอยติดตามป้องกันมิให้เกิดพยันตราย ในยามสมเด็จพระราชดำเนินในพื้นที่ดงดอน